ทีนี้ไปดูเรื่องของการส่งเสริมอาชีพส่งเสริมแรงงานกันบ้างนะครับ โดยทางกระทรวงแรงงานพบประชาชนพื้นที่จังหวัดพัทลุงครับ พร้อมหนุนอาชีพอิสระรับสิทธิประกันสังคมฝึกอาชีพ เปิดรับสมัครงานทั้งในและต่างประเทศครับ เมื่อวานนี้นะครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดงานกระทรวงแรงงานพบประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และโครงการสร้างการรับรู้ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สู่แรงงานอิสระจังหวัดพัทลุง โดยมีปลัดกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน อาสาสมัครแรงงานบัณฑิตแรงงาน เครือข่ายผู้ประกันตน สถานประกอบการเข้าร่วมงานครับ
ภายในงานนะคะประกอบด้วยโครงการสร้างการรับรู้ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สู่แรงงานอิสระ กิจกรรมนัดพบแรงงาน การอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่ออาชีพ และจัดแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ผลงานตามนโยบาย หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มอาชีพอิสระ รวมไปถึงการอบรมความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งกระทรวงแรงงานก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน รองรับอุตสาหกรรมในอนาคต และส่งเสริมการทำงานทุกช่วงวัย เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำงานทุกกลุ่ม เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน พร้อมทั้งการอบรมให้ความรู้กับกลุ่มอาชีพอิสระ รับงานไปทำที่บ้าน สนับสนุนกองทุนกู้ยืมเพื่อการประกอบอาชีพ รวมถึงการส่งเสริมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และมอบสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดพัทลุงและในพื้นที่ภาคใต้
นอกจากนี้ครับยังมีการจัดเวทีอภิปรายและเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการประกันสังคมมาตรา สี่สิบ การออกร้านจำหน่ายสินค้าของเครือข่าย การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ และการตรวจสุขภาพป้องกันโรค รวมทั้งยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับของภาคีเครือข่ายประกันสังคมอีกด้วยครับ